ครับผมสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนสวัสดี เอฟ ซี บุญส่งแมคโครทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่เพื่อนมาซื้อ มาซื้อกล้องระดับครับ กล้องระดับ survey ครับพอดีก็ จะต้องมีงาน ที่จะต้องใช้ก็เลย ลงทุนซื้อเลยครับ ก็เส้นนี้คือเส้นสุพรรณนะครับเลี้ยวซ้ายมาจากหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าคือเลี้ยวซ้ายมาจากทางบางใหญ่นะครับบางใหญ่ซิตี้หรือว่าวัดเกตนะครับเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าลงสุพรรณครับประมาณหนึ่งกิโลครับยูเทิร์นกลับครับนี่ฮะ อันนี้เราก็บอกเป็นเส้นทางอัดคลิปวิดีโอให้พี่เพื่อนเลยนะเพราะวันหลังพี่เพื่อนเผื่อวิ่งมาซื้อได้มาซื้อเองได้ นี่ฮะเราจะเห็นสะพานลอยนะฮะ เลี้ยวซ้ายมาหนึ่งกิโลกว่าจะเห็นสะพานลอยเรายูเทิร์นเลยครับนี่ฮะ ยูเทิร์นเลยครับ ยูเทิร์นไปก็จะเป็นหมู่บ้านสุชาครับเข้าไปในหมู่บ้านครับจะมีกล้องระดับขายเดี๋ยวผมจะถ่ายไปเป็นช่วงๆไป นี่ครับยูเทิร์นแล้วครับ นะฮะยูเทิร์นเลยครับยูเทิร์นแล้วยูเทิร์นไปได้หรือเปล่าไม่รู้ มึนครับมึนไปอย่างเดียวครับมึนครับมึนตามเขาไป <laughs> เขาได้แล้วครับ เอาละตอนนี้พอยูเทิร์นเสร็จครับ ชิดซ้ายเลยครับ ชิดซ้ายเลย ชิดซ้ายเลาะซ้ายมาครับ ท่านจะเห็นปั๊มเอสโซอยู่ซ้ายมือนะครับพี่ๆเพื่อน นะฮะเดี๋ยวเชิญกลับมาเห็นปั๊มเอสโซอยู่ซ้ายมือนะ เลยปั๊มเอสโซไปหน่อยจะเป็นหมู่บ้านสุชาครับ ก็จะเป็นซุ้มจะเป็นสแตนเลสนะฮะ สังเกตได้ง่าย นะฮะ ก็เผื่อพี่เพื่อน จะมาซื้อกล้องก็ได้วิ่งมาตามทางที่ผมว่าเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายเบอร์โทรลงไว้ให้ที่ ในคลิปด้วย เลี้ยวซ้ายครับ นี่ครับติดจะติดก็ขายเหล็กถูกครับนี่ครับหมู่บ้านสุชาครับนี่ครับเป็นรั้วสแตนเลสนี่ครับ เสร็จแล้วก็แลกบัตรครับ แลกบัตรเข้าไป บอกเขาว่าเราจะไปซื้อกล้องระดับครับ ไปซื้อกล้องระดับครับ
เออ
ซอยไหนเอ่ยจำไม่ได้
เออสามทับห้าครับ
ฮะ
สามทับห้า
สามทับห้า
ครับผม ซี เอส โฟ Service
ซี โอ เซอร์วิสโอเคครับ
ครับ พอพอสามทับห้าก็ไปเห็นแล้วหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดอ่ะ
ครับสามทับห้า
ครับ
เนี่ยครับพี่ๆเพื่อนเข้ามาก็พอพอก็จะบริการดีครับแต่เราต้องแลกบัตรนะครับอ๋อเอาเฮ้ยไม่ได้แลกดีกว่าเออเขาไม่เอาบัตรดีกว่า <laughs> มาซื้อกล้องเขาไม่เอาบัตรครับ เป็นแล้วแต่เนี่ยตรงมุมขวามือก็จะขายพวก พวก belt นะฮะเนี่ยตรงมุมเนี่ยพี่ๆเห็นไหมตรงมุมเนี่ยรถ Honda เนี่ยตรงเนี้ยเข้าไปก็จะขาย belt ขายโซ่ขายอะไรเนี่ยเนี่ยตรงมุมแหลมๆเนี่ย พี่ๆเข้ามาซื้อที่ได้แล้วก็ราคาส่งเหมือนกันผมเคยมาซื้อ อ่าอันนี้ก็มารีวิว นะฮะ เข้าไปซอยสามทับห้าครับ
ถนนลูกนี้
นี่ครับพี่ๆเพื่อนเข้ามาจะเป็นซอยสามทับห้านะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเลยครับ ร้านจะอยู่ด้านในหน่อยนะครับเนี่ยฮะจะตรงหน้าถูกจะตรงต้นมะม่วงนะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ ร้านอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ บ้านออกสีออกเขียวๆหน่อยครับ นี่ฮะ ซี เอส โฟร์ Service จำกัดครับ นี่ครับพี่เพื่อนก็รูปร่างหน้าตาบ้าน ถ้าจะนับเข้ามาประมาณหลังสี่หลังที่ห้านะครับ เนี่ยจะมีเขียนป้ายเขียนว่า ซี เอฟ โฟร์ Service นะครับ นี่ฮะ หกสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์แปดนะฮะ มาดูกล้องระดับกัน นี่ครับพี่ๆเพื่อน ใหม่แกะกล่องนะครับ เป็นตัวนี้ครับ คือผมตีแรกผมอยากได้เป็นโซเกียนะครับ แต่ว่า โซเกียไม่มีครับ มีแต่ Topcon ครับ ก็เอา Topcon ครับ นี่คือของใหม่ป้ายแดงนะครับพี่ๆเพื่อน นี่นะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับพี่ๆเพื่อน ราคานี้ไม่บอกต่อ ถ้าพี่เพื่อนมาที่ละจะมาที่บ้านเขา นะฮะ ก็ จะได้ราคานี้นะฮะ นี่ครับ ใหม่ป้ายแดงนะครับ นี่คือส่งซ่อมนะฮะ ส่งซ่อมก็มีนะครับ นะส่งซ่อมก็มี ครับ นี่นะฮะ ก็พอดีจะมีงานเป็นงานอันนี้เรามีดิ่งฮะ แต่ว่าฝีมือผมคงไม่ถึงที่ต้องใช้ดิ่งหรอก <laughs> ผมส่งได้อย่างเดียว คือพอดีผมมีงานอ่าตัว ที่ขุดโคกทำคันแล้วก็ทำระดับถมดินก็เลยต้องใช้นะฮะ เมื่อก่อนมันเคยมาซื้อที่เนี่ยครับ ให้เสียวิทยานะฮะ แต่ก็ซื้อในนามผมนะ แต่ตังเสียวิทยาแต่อันเนี้ยตังผมเองนี่แหละ เป็นครั้งแรกที่ผมจะซื้อกล้องระดับใช้นะครับ ก็ราคาไม่แพงครับ ซื้อไว้ก็จะดูดีนะฮะ ทีมงานเราก็จะมีขา มีสตาฟสี่เมตรให้ นี่ฮะ นี่นะครับพี่ๆเพื่อนในชุดหนึ่งหมื่นสองพันบาทก็จะได้มีระมีระดับน้ำให้นะฮะ นี่ระดับน้ำให้ นี่ลูกน้ำให้ ตัดเลยครับ ตัดเลยครับ ก็จะมีกล้องขากล้องให้ครับ แล้วก็มีสตาฟให้เราสี่เมตร นี่ฮะ ดูเลยครับของนี้มากันสดๆเลยครับ นี่ครับพี่ๆเพื่อนนี่คือขาสตาฟนะครับ นี่ครบชุดนะครับ ในราคานี้นี่ของใหม่เดี๋ยวเขาก็จะมีสติ๊กเกอร์ปิดให้เรานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเอากล้องเนี่ยเขาเรียกว่าไปเช็คก่อนที่เราส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยก็จะเช็คก่อน เช็คเสร็จแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์รับประกันให้เรา เอ่อโดยปกติแล้วกล้องเนี่ยก็คือตามตามคือคือคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามข้อมูลที่พอรู้มาก็คือว่าเขาจะต้อง calibrate ก็คือ calibrate คือเอามาปรับทุกๆหกเดือนนะแต่อย่างเราเนี่ยถ้าเกิดเก็บดีๆอย่าให้มันสะเทือนเพราะว่าเนี่ยมันจะมีกล่องนิ่มๆเอาไว้ในรถเนี่ยฮะเราก็อย่าตากแดดนะฮะก็จะมีตัวกันชงกันชื้นมาให้เราเนี่ยเราจากตากแดดเนี่ยมีผ้ามีอะไรให้เช็ด ให้เราเช็ดเลนส์กล้องอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรารักษาดีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วครับปี calibrate ทีก็ได้ หรือสองปี calibrate ทีก็ได้เพราะว่าเราไม่ละเอียดถึงขนาดถ้าเกิดงานงานก่อสร้างเนี่ยทุกหกเดือนเนี่ยต้องต้อง calibrate แต่เรางานถมดินนะมันบวกลบสามเซนห้าเซนมันก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะอันนี้ก็พาเพื่อนมาดู มาซื้อกันสดๆเลยครับนี่ฮะ ร้านนะฮะ ซี เอฟ โฟร์ นะครับนี่ครับ อ่า เนี่ย ซี เอฟ โฟ ซี เอส โฟ Service จำกัดนะฮะ นี่ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าคันจะไม่หน้าร้านจะไม่เปิดนะครับ ต้องมากดกิ่งเรียกนะครับพี่ๆก็มากดกิ่งเรียกก็จะตามที่คลิปมาเลยครับ แต่มาไม่ถูกก็โทรหาผมได้ครับ นี่นะครับ ถ่ายไม่ทันครับมัวแต่นับตังค์อยู่นี่ครับเฮียก็เอาไป calibrate แล้วครับ เห็นไหมฮะ คือขั้นตอนไม่ใช่ว่าได้ของแล้วปุ๊บจะส่งเข้ากล่องแล้วกลับบ้านไม่ใช่นะครับ ต้อง calibrate ก่อนนะฮะ นะฮะช่างก็ต้อง calibrate calibrate คือปรับตั้งค่าว่าสินค้าที่ส่งมาขายเนี่ย มันโอเคไหมได้ไหมแต่ถ้าเกิดลูกค้ายังไม่ซื้อเขาก็จะไม่ยังยังยังไม่คือจะยังไม่เอาไปทำอะไร แต่ถ้าเกิดซื้อปุ๊บก็ต้องเอาไป calibrate ไปเช็คก่อนว่าก่อนส่งมอบมันโอเคไหมอะไรไหม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผมครับเขาก็จะมีใบ อันนี้คือใบ calibrate ใช่ไหมเฮีย
ขอรับรองการตรวจเช็คเมื่อกี้นะ
อ่า นี่ฮะ
รับรองการตรวจเช็ค
นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะเฮียนะ
แล้วการกล้องใหม่หนึ่งปีแต่ถ้ากล้องมือมือสองเอามา
หนึ่งปีอ่า
calibrate ผม calibrate แล้วรับประกันหกเดือน
อ่าครับครับครับนี่กล้อง
ครับ รับประกันให้หกเดือน
นี่ครับ ขาอยู่นี่ โอเค ไปขึ้นรถ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ นี่ครับ เอาของขึ้นรถเรียบร้อยหมดแล้วครับ นะฮะ ของลงท้ายรถแล้ว เรียบร้อย อย่าเอาเก็บห้องครับ อันนี้ก็ฉีกออกสำรวจนะฮะ ห้องอยู่รถครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามบุญส่งแมคโครด้วยนะครับ สวัสดีครับผม